สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะพามาพบกับน้องก็อตและน้องริชชี่ตามเคยค่ะ ซึ่งวันนี้ทั้งน้องก็อตและน้องริชชี่ไลฟ์ทักทายวันเกิดให้กับก็อตอิทธิพัฒน์ค่ะ
ต้องลองนะ
ต้องลองแล้วนะคะถามว่าลูน่าคืออะไร
ใช่ นี่น้องเข้าหมดแล้ว วันนี้เราจะไม่ได้ขายเลยนะเนี่ย
และก็ที่สำคัญนะคะ
นี่เข้าหมดแล้ว เข้าหมดอีกแล้วกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ
ตะกร้าเลยค่ะทุกคน เอาวางไว้แบบน่ารักน่ารัก วางไว้น่ารักน่ารักแบบจะไม่ยุ่งกับอันนี้
อืม
เพราะว่าวันนี้เป็น วันเกิดพี่ก๊อตนะคะ ก็เลยพาพี่ก๊อตมาทักทายทุกคนเผื่อทุกคนอยากจะเจอ birthday boy นะ